ชีวิตคนเรา มีมืด มีสว่าง ขึ้นอยู่กับว่า คุณจะเจอช่วงไหน แต่บังเอิญช่วงเนี้ย เทพธิดาแห่งโชคชะตา อาจจะหายไปจากชีวิตฉัน ก็เป็นได้ ฉันโดนเพื่อนที่รักที่สุดโกง ในขณะที่ฉันต้องทำงานหาเงินหมุนเวียนให้ทัน
น้องดูบิลสิเท่าไหร่แล้วเงินเป็นหมื่นนะไม่ใช่บาทสองบาท น้องมาพูดกี่รอบแล้วฮะ
แถมยังต้องมาตามหาเพื่อนไปซะทุกที่
ขอโทษค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
แต่นั่นแหละ เหมือนจะไม่มีแสงสว่าง ที่ปลายอุโมงค์เลย
คือหนูจอดรถไว้ตรงเนี้ยค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วมันหายอันนี้คือไม่มีไม่มีร่องรอยอะไรเลยอะคืออยู่ดีมันก็เหมือนมันหายไป
คำว่ามืดแปดด้าน ก็คงยังไม่พอ ฉันคงต้องผ่านมันไปให้ได้ ฉันยอมเอาน้ำตา ที่ไม่ควรเสียให้กับเพื่อนเลวๆ คนเลวๆ มาให้กับหมาตัวหนึ่งยังจะดีสักกว่า
กินอะไรมา ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ยังไงมาถึงวันนี้ได้
อืม หน้ายังเป๊ะอยู่เลยนะเนี่ย ขนาดหนังหน้ายังไม่เป็นไร แล้วใจเราจะสะเทือนได้ยังไง สู้ดิ
ตั้งแต่เช้าเลย
เพราะฉันนี่แหละ จะกำหนดชีวิตของฉันเอง มีแต่เราเท่านั้น ที่จะเป็นแสงสว่างให้ตัวเองได้ ออกไปจากชีวิตฉันซะ
ความมืดมนทำอะไรคุณไม่ได้ สามขั้นตอนสู่ความกระจ่างใสสมบูรณ์แบบ ผู้หญิงอย่าหยุดสวย Oriental Princess